สวัสดีผู้ชมทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชม หลังจาก ห่างหายเกมนี้ หายไปนานมาก เนื่องจากตัวเกมมีปัญหาหลายอย่าง แล้วทำไมภาพมันแตกไป แตกแล้ว จากห่างหายเกมนี้ไปนานมาก เนื่องจากตัวเกม มีปัญหาเยอะ บั๊กเยอะ แล้วก็กินทรัพยากรในเครื่องเยอะ กินแรมโคตรเปลืองเกมเนี้ย เกมก็ได้ปิดปรับปรุงหลายรอบ แต่ตอนนี้ก็ เสถียรขึ้นเยอะ อาจจะมีหน่วงๆบ้าง แต่ก็เสถียรกว่าเมื่อก่อน เมื่อก่อนนะโคตรหน่วง
This makes perfect.
บอสตัวแรก โอกาส แพ้สูงมากเลย
I'd better be ready.
เพราะค่าสแต็กเราต่ำ แล้วเราไม่ได้เล่นนาน ไม่ได้เล่นต่อเนื่อง โอ้ย ด้วย ถ้าเล่นต่อเนื่องอ่ะ มันจะจำ pattern บอสได้
I would love uh,
แต่ถ้าไม่เล่นต่อเนื่องก็คือจำอะไรไม่ได้เลย อุ้ย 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 อุ้ย
I need mana.
เอา มีระเบิดรอบสองด้วย อุ้ย โดนแล้วไง
I see. Maybe you have what it takes. I'm out of mana.
โอ้ย หลบไม่ทัน
Much better.
เติมเลือดไปก่อน ชุบชุบโอ้โห อ้าย โจมตีไม่หยุดเลย
No more mana.
นาก็ไม่มี โอ้ย โอ้ย โอ้ย
Don't blink.
อืม โอ้ เกือบไม่ทัน
The stronger.
กดรัว
New gambit.
คืออะไรเนี่ย สอง โอ้ ดูดีนี่ บวกสล็อตเหรอ เพิ่มสล็อตตัวนี้แช่แข็งศัตรูได้ ใส่นี้ไป จะได้มีโอกาสเช็ค มันน่าจะมีจุดเซฟให้
I hate sand. The best defense is a good offense. A chameleon man? You're a zodiac?
โอ้โห
Safe choice.
รอบนี้ควรเก็บกุญแจด่วน
You don't stand a chance.
เราได้ดาบธาตุ ซึ่งได้เปรียบกับเรามาก โคตรได้เปรียบเลย ด่านนี้ ดาบธาตุน้ำแข็งมา ถ้าได้ดาบธาตุไฟ สายฟ้า ดาบพิษนี่จะแจ่มมาก โอ้โห บอส เย้ เราช่วยพูดตัวน้อยได้แล้ว พูดน้อย จากบวกโคตรมากเลย แต่ตอนนี้ต้องสะสมกุญแจก่อน กุญแจน้อยเกินไป ด่านที่เราไม่ ไ ม่ได้เก็บกุญแจเลย
Almost there. Mm, they are so delicious.
ศัตรูเป็นธาตุไฟ เกมนี้มันเป็นมีระบบแพ้ธาตุด้วย ธาตุไฟจะทำ damage กับศัตรูไม่ค่อยได้
I'm out of mana.
มันมีระบบต้านทานธาตุด้วย มันจะมีบางตัวที่เป็นธาตุไฟแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ ยิง skill ไฟไม่เข้า ตอนนี้เราเก็บกุญแจกับดาวอย่างเดียว เป้าหมาย เพื่อจะได้อัปเกรด status ให้สูงขึ้น
Let's dance.
ทุกครั้งที่เราโจมตีจะมีสะเก็ ดน้ำแข็ง
I need mana.
อุ้ยโดนไฟเผาแล้ว โอ้ยโดนไฟเผาอีกแล้ว นี่เราไม่ drop เลย ไม่ drop เลือดเลย ดูดิ ไม่ drop เลือดเลย จัดสิครับรออะไรล่ะ จัด mini boss แล้วแหละ ขาดแคลนทรัพยากรขนาดนี้
This is too quiet.
โอ้ ตัวนี้ง่าย เจอบ่อย ก็โจมตีด้านบน ก็โจมตีด้านล่าง อันแน่ ตีด้านบนค่อยๆ เอา เอาโดดได้ประมาณสองรอบ โอ้โห กูดาวสกิลโดดไม่มาไม่ทัน ต้องการพยาบาลด่วนเออ
A gambit.
เอานี้ไปแทนที่ ที่เจ้านี่แล้วกัน ได้ การมีดาบช่วยโจมตีมันจะง่ายกว่าการที่เราเข้าไป บวกเอง น่าเสียดายใส่สต็อก สี่เลย
Weird taste, but refreshing.
เราก็จะมีดาบช่วยโจมตีอีกแรงนึง จบสักที
No more mana.
เรามีดาบช่วยโจมตีมันจะง่ายกับตัวเรา โอ้ย ตายอยู่แล้ว
A ticket.
เรายังไม่เจอ ของเพิ่มเลือด
I feel powerful. I'm out of mana.
โอ้ยฉลาม ไอ้หลาม อยากได้ร้านค้ากับพยาบาลมากเลยตอนนี้
Must be a feathered power.
มีร้านค้าไปพยาบาลก่อน เติมเลือดก่อนไม่งั้นเดี๋ยวตาย เลือดเหลือแค่เจ็ดสิบ
Oh,
ห้า
I need to meditate. Feeling better.
โอ้มีร้านค้า อ่ากล่อง challenge room จัดสิครับ รออะไรอะ
A challenger.
รอบนี้ต้องไม่พลาด
I have
We
เราต้องมี skill บอสช่วย เมื่อกี้จำผิด ตอนนี้เราเข้าใจแล้ว ให้จำข้างล่างอย่างเดียว
It is a simple memory game.
บนดอกจันสองสามเหลี่ยม
You'll have to unfold them one.
ถ้าอยากง่ายก็ ง่ายๆถ่ายรูปมัน แคปรูปไว้แค่นี้คุณก็จะจำได้โอเค แคปรูปมันตอนสลับอ่ะ อันนี้เปล่า ลืมดูด้วยเมื่อกี้มัวแต่ถ่ายรูป อ้าวกดผิดอีกโอย
That's better.
เอ่อ มีสองอันนี้แหละ ไม่รู้อันไหน เออ เออจบแล้ว ทุกทีเลย
A defeat.
เอาไม่ เมื่อกี้มัวแต่จับโทรศัพท์ไม่ได้ดู โอ้ จบแล้ว แล้วแถมกดใช้เลือดไปแล้วด้วย โอ้ จบ จบจริง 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 ไม่เคยชนะบอสด่านสองเลย
How you doing, Isla?
โอ้ โอ้ ถ้าได้แบบนี้บ่อยๆก็ยิ่งดี
Incredible cocktail, my friend.
สีลุง โอ้สีลุงมาครั้งเดียวเองโอ้โห ซื้อยาเมื่อกี้กดผิด
See you soon.
ตอนนี้ full power มาก แน่นอน
You're
เราต้องการคนมาช่วย
Cetus, right?
เพื่ออัญเชิญ summoner ต้องใส่คนมาช่วย ต่อไปไปร้านค้าแล้วกัน อันนี้คือ
That's a good bargain.
ใส่บอลผิดไป เอากงจักรมาด้วย หมด
Chameleon. I have a bad feeling about this.
โอ้โอ ไอตัวกงจักรนี่เราเคยชนะมันไหม จำไม่ผิดมันมันโคตรโกงเลย พอๆกับไอ ตัวขวาน
Wrong timing.
ใช่กงจักรมันโคตรโกงเลยตัวเนี้ย แต่รอบนี้เลือดเราเยอะมาก และ อาวุธเราโคตรดีด้วย
That's for my sister!
เรามีอาวุธโจมตีระยะไกลเยอะมาก
No more mana.
แล้วเรามี summoner มีติดพิษ ซึ่งค่อนข้างดีน่าจะชนะนะ รอบนี้ หรือเปล่า
No, no! You won't win this fight!
เราต้องรีบจัดการก่อนที่มันจะเปิดอันติ ตอนนี้ดาบเราเสกมาสองอันแล้ว
Like
เปิดอันติแล้ว ไอ น่าเชื่อเราจะชนะ
What? Out of my way, said I gave everything.
โอ้ ไหนน่าเชื่อเราจะชนะ ในที่สุดเราก็ผ่านด่านสอง
Gambit.
เราต้องอัพดูดาบเพื่อ เพื่อ ก็จบไปละสำหรับ part นี้ ก็เจอกันใหม่ ตอนหน้า จะต่อจากตอนนี้เลย เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไป บ๊ายบายจ้า กดไลค์ กดแชร์